นานมาแล้ว มีคนขับรถบรรทุกคนหนึ่ง ชื่อสมชาย เขาขับรถข้ามด่านชายแดนเป็นประจำ คืนหนึ่ง สมชายมาถึงด่านตอนดึกมาก บรรยากาศวังเวงสุดๆ ไฟก็สลัวสลัว เจ้าหน้าที่เรียกตรวจเอกสาร สมชายยื่นให้ แต่ก็สังเกตเห็นว่า เจ้าหน้าที่คนนั้นหน้าตาซีดเซียวแปลกๆ คืนนี้ลมแรงนะ เจ้าหน้าที่พูดเสียงแหบแห้ง สมชายพยักหน้าก่อนจะถาม แถวนี้มีอะไรน่ากลัวหรอครับ เจ้าหน้าที่เงียบไปพักหนึ่ง แล้วตอบกลับมา เมื่อก่อนเคยมีคนตายตรงนี้ ตายโหงด้วย รถชนตอนกลางคืน สมชายขนลุกซู่ แต่ก็พยายามทำใจดีสู้เสือ ขับรถผ่านด่านไป พอขับไปได้สักพัก เขามองกระจกหลัง เห็นเงาคนยืนอยู่ท้ายรถบรรทุก สมชายเหยียบเบรกแทบไม่ทัน รีบลงจากรถไปดู ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลย ตั้งแต่นั้นมา สมชายไม่เคยขับรถผ่านด่านนั้นตอนกลางคืนอีกเลย เพราะเขารู้ว่าที่ตรงนั้นไม่ใช่แค่ด่านตรวจธรรมดา แต่มันคือประตูสู่โลกอีกมิติหนึ่ง